สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาลดหน้าท้องนะคะ ใครที่อยากให้หน้าท้องฟิตเฟิร์มกระชับนะคะ ลองทำตามคลิปนี้ดูค่ะ คลิปนี้จะเป็นท่าง่ายๆนะคะ สามารถทำเองได้ที่บ้านค่ะ นี่เลยค่ะ ลองทำตามดูนะคะ ท่าละ สามสิบ ครั้งนะคะ หรือว่า สามสิบ วิก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกเลยค่ะ ทำต่อเนื่องนะคะ สองถึงสาม เซตค่ะ ในแต่ละวัน แล้วเราจะได้หน้าท้องแน่นๆ เฟิร์ม กระชับแน่นอนค่ะ ลองทำตามดูนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ